เพราะว่ารุ่นนี้จะไม่ทำแขนยาวออกมาขาย
อ๋อไม่ทำแขนยาวมาขาย
ใช่ครับ แขนยาวก็คือจะทำให้เฉพาะนักเตะเท่านั้น
อ๋อ
อ่า
ก็เชียร์ตั้งแต่อลันเชียเรอร์แล้ว
อ๋อแล้วทำไมถึงชอบเชียร์เลยครับ
995
สปอนเซอร์อย่างสวยตัวนี้
ใช่ครับ
แล้วก็วิมเบิลดันอันนี้
วิมเบิลดัน11,000นะ
โอ้ โค้ชเตี้ย โค้ชเตี้ยมา สัมภาษณ์หน่อยคุม Air Force ยังไงของ โค้ชเตี้ยสวัสดีครับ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 
โอ้ย
มาสัมภาษณ์มาเดินดูเสื้อบอลครับ นี่มีบักโจ้ด้วยนี่ เวเนเชียครับวันนี้เจอเวเนเชียเยอะมาก ก็มีอิตาลีนี่อิตาลี94หรือ96ประมาณ อินเตอร์ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่แบบยอดฮิตเนาะ อินเตอร์ที่เป็นตัวโลโก้นี่
ปีเนี้ยหายปีเนี้ยคนอยากได้เยอะ
คนอยากได้เยอะ น่าจะเป็นตัวที่อัมโบรีเมคด้วยนะนี่
เท่าไหร่
599
599
5,990ไอ้สัส นี่คริสตัลพาเลซ นี่มีรีซอร์เดินอยู่ในงานไหมซื้อให้รีซอร์เซ็นเลย
เอามา
มาเมื่อวานแล้วเปล่ารีซอร์เมื่อวานนะ ก็นี่ ซันเดอร์สันอีกแล้ว แล้วก็แฟนคลับโครเอเชียเหมือนกัน ลูก้าโมดิช อันนี้ปีใหม่หน่อยละ นี่ดีกว่าข้างหลังข้างหลังข้างหลังโทษโทษโทษขอขัดจังหวะ ซิโก้44ฮัดเดอร์ฟิล
เออ
นี่พี่โก้เพิ่งเซ็นเมื่อกี้หรือเปล่า
เพิ่งเซ็นเมื่อกี้
สดๆเลย มีเสื้อยูโรปีนี้ของ โครเอเชีย คือเสื้อโครเอเชียไม่เห็นไม่ค่อยมีขายในซูเปอร์สปอร์ตนะอาลีอะไรพวกนี้ก็ไม่มีขาย
เออ เออ แต่สวยนะว่า
ปีนี้
ปีนี้โครเอเชียสวยสุดเลย
แพท ตอนบอลโลกอ่ะโดนโครเอเชียมา2ตัวเลย อันนี้ปี96ถึงรอบรองยูโรแล้วไปแพ้เช็คจุดโทษ นี่ครับ
เออ
ตัวนี้อัมโบรมิ
ใส่เยอะ
นี่เป็น
ปีไหน
92 92นะ
อ๋อเยือน92
เป็นรูปแมว3ตัว Three Lion เนาะแล้วก็อัมโบมามีรีเมค
อ่า
มันมีรีเมคแบบกวนส้นตีนเนี่ยนะ
อ่า
ที่มันเอาเป็นแรด3ตัว อัมโบแม่งทำรีเมคออกมา เป็นตัวที่น่าเก็บมากแล้วก็ อีกตัวหนึ่งขอเชียร์ในรอบนี้นี่ เสื้อโปรตุเกสอันนี้
เขาบอกว่าเป็นเสื้อเนื้อ pattern เนี่ย
เหมื อนลายผนัง
ลายกระเบื้องเออ
กระบ้างอะไรกระเบื้องในโปรตุเกสคือเหมือนประมาณว่ามึงแบกบ้านไปแข่งด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โมเสก เออ
คือดูก็รู้ว่าโปรตุเกสอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงเหรอวะ มาว่าเดนมาร์กนี่
ใส่ปีนี้ป่ะ
เชี่ย นี่เดนมาร์กปีไหนอะไม่รู้เหมือนกัน นี่แหละปีใหม่เพราะว่าตัวนี้น่าจะเพิ่งไม่นานนี่เองนะครับน่าจะปีล่าสุดเลยซีมองเคีย นี่เหมือนตัวที่กูใส่เมื่อกี้เลยป่ะ แต่นี้แบบตัวเปล่า แต่พอมีเบอร์แล้วสวยนะพอเสื้อมันมีเบอร์แล้วมันพอดีจริงๆเสื้อทีมชาติอะเสื้อทีมชาติพอมันมีเบอร์แล้วมันจะไม่ดูโล้นอะ
พอดีไง
นึกสภาพว่าเสื้อโครเอเชียถ้ามันไม่มีเบอร์มันจะดูโล้นๆหน่อยป่ะ
ใช่
สวีเดน92อันนี้ จริงๆสวีเดนตัวที่เขาชอบตามหากันอีกตัวหนึ่งคือปี94ที่ได้ที่3บอลโลก Soccer in Trend Jersey คือ ดึงดูดเข้าร้านนี้มาด้วยโลโก้นิวคาสเซิลเลยป่ะ นี่นิวคาสเซิล หรือว่ามาด้วยโลโก้อีซูซุอันนี้โคเวนที่ ปี9899อันนี้ไม่เคยเห็นเหมือนกัน อันนี้เสื้อนิวเยอะ
มี
มี
จอนโจ
ฮะ
จอนโจเชลวี่
จอนโจเชลวี่
ใช่
ตัวเทพเลยนะ นี่อันนี้ ฟาเบียงแชร์ เฮ้ยนี่แฟนนิวต้องมาเมื่อร้านนี้ นี่แฟนนิวมีเสื้อซันเดอร์แลนด์ด้วยนี่ <laughs> นี่ ต้องมีซันเดอร์แลนด์อยู่ในนี้ด้วยนะ
ฉีกฉีกนี่ฉีกฉีก
หมายถึงให้ฉีกเสื้อไม่ใช่ของกูนะ <laughs> นี่ฉีกเลย บีจี
โอ้โห อันนี้รวมฮิตแล้ว
นี่ก็นิวปีใหม่หน่อยแล้วว่ะนี่
จะซ้อม
เสื้อเอาเหรอนี่เสื้อซ้อมเหรอ
ขนาดกูยังจำไม่ได้มึงคิดดูกันแม่งไม่ค่อยได้ใส่อ่ะตัวนั้นอ่ะ
ไม่ค่อยซ้อมกันเลย
ไม่ได้ซ้อม
<laughs> กูแรมไหมนี่ เฮ้ยจริงๆมันสวยนะตัวนี้
ใช่
เว้ยนี่สายไอทีต้องมีตัวนี้ เอเซฟฮอฟเฟนไฮม์นี้
แซฟ
ก็เจ้าของทีมเป็น คนก่อตั้ง SAP
ก็
นี่ ดูดอร์ทมุนด์ตัวนี้ ความสวยของมันคือ pattern ตรงแขนมันนี่ คือมันหนาๆขึ้นมาเลยนะ
อ๋อ ไว้แขวน
เจสันฮุดมอร์กันบูลิเมอร์บูเลเซดอร์ทมุนด์
เดี๋ยวดู ยังไง
มั่วนะโทษ <laughs> รบกวนหน่อยครับผม
ครับผม
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับผม
ครับสัมภาษณ์ได้ทั้งกลุ่มได้เลยครับ
ครับ ทั้งกลุ่มได้เลย
ครับผมว่าแฟนนิวหมดเลยแฟนนิวหมดเลย
เอาเนี่ยแฟนนิวหมดเลยเนี่ยแฟนนิวเป็นคนถามเลยดีกว่า
เอาเลยครับ
แฟนนิวคาสเซิลถามดีกว่าเอ้ย
ทำไมอันนี้มาเปิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
ก็งานมีเมื่อวานนะให้เปิดวันพรุ่งนี้ก็คงไม่ได้อะ
อันนี้ช่องอะไรครับเนี่ยได้ ตาม
False Nine ครับฟอส
ฟอร์ไนไทยแลนด์
ครับรบกวนครับหยิบมือถือกันขึ้นมาเลยครับรบกวน
พี่ประวานมาเนี่ย อ๋อ
อันนี้คือรู้จักกันอยู่แล้ว
เคย ซื้อเสื้อพี่เขาอยู่
บิ๊กแฟม
บิ๊กนะ
บิ๊กแฟมครับนี่โค้ชของ NUFC Thailand
บิ๊กแฟม อ๋อ
โอ
อ่
้
ใช่ใช่ใช่เขามีจัดกลุ่มเตะบอลกัน
า ใช่ใช่
ใช่
แฟนนิวคุยกันนี่
แต่กูอยากไปแต่กลัวไกล
พี่มิตรไหนฝั่งธนบ้างไหมครับเผื่อมันจะได้ไป
ไม่มีมาแถวๆนี้แหละ
ฝั่งตัวน้อยเลย
False
ชื่อเพจเลยนะ
False 9 Thailand ครับ FALSE แล้วก็เลข9
ALSE 9
แล้วก็เลข9แล้วก็เว้นวรรค Thailand ครับ ครับ ช่วยปั่นวิวหน่อยก็ดีครับ เปิดทิ้งไว้ให้ลูกให้ ใช่ครับผม
กดติดตามเลย
อ๋อฟอนต์
เปิดให้ลูกให้เมียให้แมวฟังก็ได้ครับพี่ ขอบคุณมาก
แต่เสื้อนั้นสวยอะแอนดี้โคแอนดี้โค
พี่ครับ รบกวนขอดูแอนตี้โคหน่อยได้ไหมพี่ ตาถึงนี่เรา ASICS เหรอครับตัวนี้
เอสิครับ
อันนี้เบอร์
เบอร์แท้ครับ
ใส่ลำบากไหมฮะ
ทำไมอ่ะ
มันแข็งอ่ะ ร้อน
อ๋ออ๋อมันเป็นแผ่นๆป่ะเออนะ
สมัยก่อนมัน
อ๋อ สมัยก่อน อ๋อเออว่ะมันแบบมันเป็นแผ่นๆเลยเว้ย
แต่จะให้ดู
แต่เสื้อ ASICS นี่แบบโอ้
เสื้อเซนเตอร์ที่ดีที่สุดในยุคนี้ของเรา
ต้องเป็นฟาเบียงแชร์แน่ๆฟาเบียงแชร์
ตัวนี้เป็น แชร์ที่
Daddy แชร์ Daddy แชร์
ใช่ครับคือเป็น น่าจะเป็น เซนเตอร์ที่ทักษะแล้วก็ฝีเท้าดีที่สุดคนหนึ่ง ในช่วงนี้ของเราเลย
วันนี้ถ้าเทียบกับไทรัสบัมเบิลอ่ะไทรัสบัมเบิลอ่ะ
โอ้โห มึงเทียบซะเฮียเลย
โอ้โห
ดูหน้าพี่ดูหน้าพี่ทุกคน
ไม่น่าถามอ่ะ ต้องบอกว่าไม่น่าถามครับ
โอ้โห นั่นแมวน้ำป่ะ
อันนี้ถือว่าแบบเป็น นักเตะที่แบบแฟนบอลรักอีกคนหนึ่งเลยนะ
อืม
สำหรับฟาเบียนแชร์
ฟาเบียงแชร์ครับ
หาไม่ได้นะเซนเตอร์ออกบอลง่ายดีอย่างนี้
ใช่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 
ยิงได้
คือเซนเตอร์ที่ไม่ได้ใช้เท้าเล่นบอลแต่ใช้มัน
มีด้วย
สมอง
ถูกต้องใช้สมองเล่นบอล
คือหมายถึงว่าใช้หัวลงไปเล่นอย่างเงี้ยนะเฮ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเนี่ยมันจะ
ถามได้เลยครับมีอะไรถามได้ครับ
ช่องกูจะพังไปอย่างเงี้ยแหละ
แล้วไอ้อีริกเซนน่ะยังไง
หมายถึงกูใช่ป่ะ คือติดใจเมื่อกี้แล้ว
ยังไม่ burn พอยังไม่ burn พอเดี๋ยวกลับมาเดินดูอีกที
ยังติดใจอยู่ยังติดใจอยู่เสื้อมันสวย
ฝากร้านฝากร้าน
ฝากร้าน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 
ฝากร้านด้วยครับ Soccer in Ten Jersey
ขายไปนะ
แล้ว ร้านแล้วสนามบอลนะฮะอยู่แถวไหนฮะ
แล้วก็สนามฟุตบอล Soccer in Ten
ซ็อกเกอร์
ลาดพร้าว 87 นะครับ
อ๋อลาดพร้าว 87
บริหารโดยของ พี่อุ้ย กิตติวุฒิ นะครับคุณกิตติวุฒิก็เป็นเหมือนแบบเป็นประธานสโมสรของ Newcastle Thailand
เดี๋ยวลิงก์ Google Map เดี๋ยวจะแปะไว้ข้างล่างใน description ให้เลยนะครับ
ก็ฝากด้วยนะครับฝากร้านของเราแล้วก็ฝากสนามฟุตบอลของพวกเราไว้ด้วยแล้วกันต้องบอกว่าของพวกเราเพราะว่างาน
ได้ครับ
meeting อะไรก็จะไปถึงที่นั่น
มากันด้วยนะตากล้องอ่ะ
คุณ พี่อุ้ยมาพอดีครับถามเจ้าถามนะถามเจ้าของนะครับ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แฟนนิวเซิลครับผมติดตามพี่มานานแล้วเราก็อินเทรน
โอ้ขอบคุณมาก
ปลอมป่ะ ปลอมนะ
แต่ไม่มีเวลาไปเฉย
ครับ อ่า
<laughs> มันบอกบ้านไกลมันบอกบ้านไกล
ว่างๆมาเตะได้ว่าง
อันนี้เสื้อพี่หมดเลยเหรอ
เฮ้ย
ๆส่วนใหญ่ก็เสื้อผมแล้วก็มีน้องๆที่เข้ามาด้วยกัน
อย่าไปเชื่อนะปลอมนะบอกติดตามมานาน ปลอม
ปลอมเหรอ เดี๋ยวไปดู
ตามตลอดตามตลอด
ไลฟ์ได้
เนี่ย มีคน
แต่อยากไปเล่นอยู่แต่ว่าไม่มีเวลาไกลบ้านครับ
ครับ ออกกำลังกายหน่อย
โอเคครับพี่ขอบคุณมากเลยครับผม
ได้ ดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับยินดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
อะไรเงี้ย
ยังไม่ได้อ่านเลยเดี๋ยวอ่านเลย
โอ้ย
เอ้ย
อาเชียร์นิวเซมาครับ
ก็เชียร์ตั้งแต่อะไรเชียร์เลอร์ละ
อ๋อแล้วทำไมถึง
อืม
95 ครับ
ชอบเชียร์เลยครับ
คือเขาก็เป็นกองหน้าแล้วเราก็เล่นกองหน้าด้วย
เอ้
เฮ้ย
สไตล์มันก็เลยชอบเขา
ย คมกริบเหมือนกันแน่ๆอย่างนี้
ไม่
อ๋อ
คมครับ
ครับ
ออกแนวแบบชอบมากกว่า
ล่าสุดยิงประตูไปตอนกี่เดือนที่แล้วครับล่าสุด
โอ้ไม่กี่เดือนเลยเหรอจำไม่ได้แล้ว
แล้วทีมชาติยูโรปีนี้ที่อิตาลีเหรอ
จริงๆก็ใส่มาเพราะว่าวันนี้อิตาลีแข่งเท่านั้นเองแต่เอาจริงแล้วก็เชียร์อังกฤษชอบอังกฤษอังกฤษกับฝรั่งเศสสงสัยก็มีโอกาสโอ้ยนี่ไม่ใช่ฝรั่งเศสใช่นี่ 98 ยูโกเหรออ๋อฟีฟ่าอ๋อ
อ๋อ เชียงอังกฤษ นี่ ยูโกสลาเวีย ยูโกสลาเวีย
ใส่ตอนไป
ใช่
บอลโลกปี 98
แล้วเราคิดว่าปีนี้ใครจะได้แชมป์ครับ
ถ้าเอาจริงๆเลยนะคิดว่าฝรั่งเศสนะฝรั่งเศส
แข็งแกร่งทั้งแผ่นดินเหลือเกิน
มีโอกาสมากกว่าทีมของเขา
อังกฤษอะพี่อังกฤษ
อังกฤษ
ได้ลุ้นไหมนัดชิง
ก็มีได้ลุ้น
นักเตะดีแต่โค้ชห่วย
เนาะ ใช่มีได้ลุ้นโค้ชไม่ค่อยโค้ชออกแนวอินดี้ไปนิดนึง
อย่ามาแมนยูนะโค้ชอันนี้กูขอเลยกูขอเลย
ก็เลย
อาเจนแชมป์เก่าไม่มีรุ่นนะครับ
อะไรนะครับ
อาเจนแชมป์เก่าไม่มีรุ่นนะ
อาเจนอะไรครับอิตาลีดิครับโอ้อิตาลีเขาเป็นแชมป์เก่า
ไม่ส่งมุกไปไม่เล่นอีกแล้ว
ไม่เดี๋ยวผมไปตัดตาม
ได้เดี๋ยวใส่ให้เสียงกลอง3จังหวะขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อยากส่งไปไม่เล่นอีกแล้ว
นั่นบอลโลกบอลโลก นี่ต้องเป็นแฟนคลับวรชิตแน่ๆเลย เสื้อวรชิตเท่านั้น ยิมนะ
อันนี้เป็น match worn หมดเลยนะคะ
อ๋อเหรอแมทช์วางของเจ้ายิมหมดเลยนะ เจ้ายิมเนี่ยใครนึกไม่ออกนะครับชอบปิด
เสื้อยิมที่ไปฟิตเนสไงเสื้อยิม
ครับทุย ยิมไอ้ตัวที่ชอบปิดตาเล่นอ่ะ
โอ้ย
ไม่ใช่
ตี
เก่งเก่งเก่งขนาดปิดตาเล่นยังเก่งเลยมึง อย่าให้ลืมตานะไอ้สัตว์ นี่ก่อนอื่นเลยเสื้อ BG ยุค B
ว่าปีนี้สวยสุด
ที่บอกว่านี่คือ BG ยุคแรกเพราะยังเป็น สโมสรกรุงไทยอยู่เลย ยังเป็นในนี่วายุพักอยู่เลยเนี่ย หายากแล้วตัวนี้คือ จริงๆเมื่อก่อนตอนเริ่มดูไทยลีกอะก็เชียร์ BG เพราะว่า Rabbit Girl นี่ เริ่มเป็นกระต่ายแล้วอันนี้เริ่มเป็นกระต่ายแล้ว
ก็นี่ก็แล้วปิดโตแล้ว
อันนี้เริ่มเป็น Rabbit Girl ตอนที่เป็น กรุงไทยกูยังไม่เชียร์
เพราะว่ายังไม่มีแล้วปิดโต
ยังไม่พอมี Rabbit Girl เท่านั้นแหละ
เยอะเลย
เชียร์เลย
โง่ดีกว่า
มันก็เป็นซะอย่างเงี้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ เริ่มคนเริ่มเยอะแล้วพอเราใกล้โซนเวทีแล้วเสียงมันจะเริ่มตึ๊บๆหน่อย จริงๆจะบอกว่าเสื้อไทยลีกหลายๆตัวนี้ก็น่าสนใจมากเพราะว่า ตัวที่แบบมันมีแบบ มีตำนานเนาะอย่างพวกไอ อะไรอะ BC เทโลเงี้ย พี่ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ ฝากร้านได้เลยนะพี่ร้านนี้ <laughs> ครับผมมาจาก False9 นะครับเป็น YouTube นะครับผมก็ดูเรื่องฟุตบอลหลายๆอย่างนี่ก็เรื่องเสื้อบอลอันนี้อยู่ที่ร้าน All About United
ใช่ครับ
แมนยูหรือเปล่าครับอันนี้
ใช่ครับ
อ๋อนี่แมนยูเห็นไหม
ถูกคอเลย
ถูกคอ แต่ว่าเสื้อหลักๆวันนี้ที่ผมเห็นอินเตอร์
อ่า
อินเตอร์เนาะ
ครับก็จะมีหลากหลายทีมผสมไป
อ่า แต่ตัวที่เห็นผมเห็นหลายๆร้านแบบชอบมาขายเป็นอินเตอร์อินเตอร์มีเยอะเหมือนกันถูกไหมครับ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
อินเตอร์ตัวนี้มีมันตั้งแต่ปีไหนนะพี่
ตัวนี้เป็นอินเตอร์ปี1995ครับ
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็จะเป็นเสื้อแบบเสื้อนักเตะใส่
เสื้อนักเตะใส่ก็เป็น match issue เลยใช่ไหมอ๋อ
จะเป็นแขนยาว ใช่ใช่ครับ เพราะว่ารุ่นนี้จะไม่ทำแขนยาวออกมาขาย
อ๋อไม่ทำแขนยาวมาขาย
ใช่ครับแขนยาวก็คือจะทำให้เฉพาะนักเตะเท่านั้น
อ๋อ คือถ้าเจอแขนยาวของแท้ยังไงก็คือของนักเตะแน่ๆอ่าสุดยอดเลยตัวนี้ก็เหมือนกันป่ะครับปีเดียวกันใช่ไหม
อ่าใช่ใช่อย่างน้อยอย่างน้อยๆก็คือ player แน่นอน ตัวนี้ปีเดียวกันแต่มันจะเป็นชุด third ชุดที่สามอะครับ
โคโด
ไม่
มันจะหายาก
บ้า
ไม่ค่อยเห็นคนใส่นะไม่ค่อย
ตัวนี้จะใช้น้อยมากใช้ไม่กี่นัด
ตัวเติร์ด ไปน้อย
อ่า
ครับผม
ลูกนี้น่าจะหา insert ยาก
อันนี้ก็จะเป็นแขนยาว
ของแท้ เยอรมันปี94ใช่ป่ะครับ
อันนี้แขนยาวก็จะผลิตให้นักเตะอย่างเดียวเลย
ปีสี่ อ่า
ตัวนี้รุ่นโรเบโตคาร์ลอสครับ
นึกออกแล้วมีคาร์ลอสใส่เอิญ
โรเบโตคาร์ลอสใช่ใช่
คาร์ลอส
ซานัตเตะ
อันนี้ก็พวกลายไฟเนาะ
ญี่ปุ่นใช่ครับ
มีตัวไหนที่เด็ดอยากขิงไหมพี่
ที่เหลือก็จะเป็น
ขิงได้เต็มที่เลยครับช่องเรา
แมนยูแล้วกันนะ
แมนยูได้ครับเนี่ย
แมนยูดีกว่าเพราะว่าตอนนี้คือ แมนยูเพิ่งได้แชมป์ไงเราก็ขิงสบายเลย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นเสื้อ
อู้ยเดี๋ยว
สองดาวใช่ครับ
สองดาวเสื้อสองดาว ปีแชมเปี้ยนลีก 99เนาะ
อ่าใช่ครับพร้อมเบอร์เบคแฮมของแท้
คือพี่อธิบายเรื่องสองดาวดาวเดียวหน่อยได้ไหมเผื่อแบบ
อ๋อได้ครับ
ถ้า คือถ้าเป็นดาวเดียวนี่ยังไงนะ
ก็คือ รุ่นเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันจะ ใช้ในเฉพาะบอลถ้วยเท่านั้น
อ่าอ่า
ใช้ในเฉพาะบอลยุโรปเพราะว่าปีนั้นเนี่ยจะเห็นว่าเสื้อแมนยูจะเป็นคอ10ที่มีแถบ armbo ใช่ไหมครับ
คอเซฟที่เป็นอัมโบยาว
ใช่แล้วตัวนั้นไม่สามารถใส่ในบอล UCL ได้
ๆเพราะเรื่อง
เพราะเรื่องกฎ
โฆษณาป่ะฮะ
ของยูฟ่า
อ๋อ
สามารถมีแบรนด์บนตัวเสื้อได้แค่หนึ่งหนึ่ง
อ๋อ
ก็คือมันมี armbo ปุ๊บคุณจะไปทำ armbo ตัวนี้เพิ่มไม่ได้เพราะฉะนั้นเลยเกิดเสื้อแบบนี้ขึ้นมา
อืม มีแบบนี้ขึ้นมาอ่ะ
ใส่เฉพาะและหนึ่งดาวก็คือก่อนได้แชมป์ UCL
ก่อนได้แชมป์ UCL ซึ่งจริงๆแมนยูใส่ตัวนี้2
อ่า
ปีใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใส่ปีก่อนหน้าด้วยใช่
ใช่ครับ แล้วก็สองดาวพอได้แชมป์ปุ๊บอีกปีหนึ่งก็มาใส่ก็จะเป็นดาวเพิ่ม
ก็ติดดาวเพิ่ม อ่า
ดาวก็จะคือ แชมป์ UCL กี่สมัย
อันนี้คือตอนที่เป็น UCL ปี 99 อีกหนึ่งสมัยไปได้
อ่าใช่ครับใช่
68หนึ่งทีแล้วก็ 99 อีกที
ครับผม
โอ้ยสุดยอดอันนี้
สนนราคา
นี่28
28,000 บาท
เบอร์แท้นะครับ ถ้าเป็นแขนยาวแพงกว่านี้ไหมครับ
แพง
ถ้าเป็นแขนยาวแพงกว่านี้
ใช่
ยิ่งโดยเฉพาะถ้าเป็นแขนยาวไปแคม
ก็ประมาณ4-5 หมื่นได้
40-50,000 เฮ้ยพอดีผมเห็นปกอันนี้นิดนึงพอดีผมพอเดาได้ว่าน่าจะเป็นแมนยูเหมือนกันใช่ไหม ปกเขียวๆอันนี้ อันนี้เป็นตัวที่ผมว่าไม่ค่อยมี
อืม
หายากและไม่ค่อยมีใครเก็บ
อันนี้จะเป็นปีสามแชมป์
ปีสามแชมป์ตัว third
เป็นตัว third ใช่ครับ
นี่ก็ใส่ไม่กี่นัดนะ
ใช่ครับใส่นัดเจออาร์เซนอล
อ๋อ
ก็คือถ้า
น่าจะโดนน่าจะแพ้ที่แพ้นอนไป
ใช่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 คือถ้าจะเก็บแมนยูปีสามแชมป์ก็คือต้องมีตัวนี้ด้วยเพราะมัน
3-0มา เกลียดมากเลยโอเวอร์มาตอน ต้องมีตัวนี้ด้วย ครบองค์
ใช่
มันต้องมีทั้งตัวคอซิป มีตัว
ตัวเยือน
ตัวเยือนสีขาวที่แลนกิ๊กเหวี่ยงแล้วก็มีตัว UCL และตัวนี้
อ่า อ่าครับ ใช่แล้วก็อันนี้เป็นตัวเซิร์ชใช่
ปีนี้ถ้าเก็บนี้เยอะหน่อยนะโดน4ตัวเลย
ใช่ครับ <laughs> ไม่รวมเสื้อโกนะ
โอ้ ใช่เสื้อโกยสไมเคิลอีก
เออเสื้อโกจะไม่ขึ้น
ครับผมโอเคพี่ฝากร้านหน่อยครับพี่
โอเคก็ฝากร้าน All About United นะครับแล้วก็ที่ร้านผมจะมีหน้าร้านด้วยนะ
หน้าร้านอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่ที่สวนหลวงสแควร์
สวนหลวงสแควร์ใกล้ๆนี้
อ่ อยู่ตรงจุฬา
อ๋อจุฬา
จุฬาก็คือใกล้ๆกับถนนบรรทัดทองนะครับสามารถไปได้เลยร้านก็จะเปิดทุกวันอยู่2วันก็คือพุธพฤหัส
อ่าฮะ อ่าฮะ
จะเป็นเสื้อขายเสื้อฟุตบอลคลาสสิกอย่างเงี้ยครับ
อ๋อโอเค
สามารถปักหมุดใน Google Map ได้เลย All About United
แวะกินข้าวแถวบรรทัดทอง
โอเค แล้วก็เพจ
แล้ว
All About United เข้าฝากติดตาม
โอเคได้เลยครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเสื้อตัวนี้สุดยอดมาก <laughs> ที่เล็งมาอยู่แล้วใช่ไหมว่าวันนี้จะให้พี่โก้เซ็น
ใช่ใช่ครับเอามาพอดีเลย
โอ้สุดๆซิโก้เบอร์44นี่ แน่ พี่โก้เห็นแล้วต้องคิดถึงบ้างอะ
เมื่อกี้ขึ้นไปเซ็นบอกโอ้เสื้อฮัตเดอร์ฟิลเลยเหรอ คนอื่นเขาเสื้อไทยอะ
<laughs> ใช่เสื้อไทยเมื่อกี้ได้ยินศักดิ์ศรีปฐพีไทยอะไรตัวโอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ
นู่นข้างในมีแมนยูปีโอพาลิเซอร์สีน้ำเงินอะไรปี97มี เคนนิงเบิร์กนะ เอาไว้ยอลิกี้บัตโอ้ อย่างว่าทีมมันดังนะทีมมันดังมัน ขายเสื้อเยอะเป็นธรรมดา ยักไหล สวัสดีครับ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 
โอ้ย
มาสัมภาษณ์มาเดินดูเสื้อบอล
ครับ
เมื่อกี้ฟังโค้ชเตี้ยอยู่ครับ
ครับ
โค้ชเตี้ย โค้ชเตี้ยมา สัมภาษณ์หน่อยคุม Air Force ยังไงของ ยินดีครับยินดีได้เจอขอเซลฟี่สักทีหนึ่งนะ
โอ้โห ได้ครับ ก็ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นงานที่ขนลุก
โอเคครับหนึ่งสอง ขอบคุณมาก
โค้ชเรียกปีนี้ใครได้แชมป์
โอ้โ
ยูโร
ยูโรใครได้แชมป์ยูโร
ห เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเพราะว่ามันก็แรกๆมันก็ดูลำบากหน่อย เพราะว่าแต่ละทีมมันก็ยังคง เขาเรียกอะไรยัง
ยังไม่ปล่อยของนะ
เออยังไม่ปล่อยของเยอะ
โค้ชเชียร์ทีมอะไรอะเนี่ย
ไม่ครับ
ไม่เชียร์
ทีมชาติไทย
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 ต้องงี้เลยครับ
ครับก็
เสียดายนะเสียดายทีมชาติไทย
ก็ไม่เป็นไรครับก็ต้องสู้กันใหม่
สู้ต่อไป
ทุกอย่างมันเริ่มต้นกันใหม่ได้ไม่เป็นไร
ได้ครับผม
โอ้เสื้อสวยมาก
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ฟินแล้ววันนี้
เป็นแล้วไอ้
ฟินละ นอกจากโซนร้านค้ามีโซนนิทรรศการที่โชว์เสื้อด้วยนะครับก็เป็นทาง P-Bidding เขาเอาเสื้อยูโรเสื้อทีมชาติยุโรปเนาะที่มาโชว์กันตัวเท่ๆนะครับก็ไปดูที่ตัวแรกก็เสื้อโอลิเวอร์เบียร์โฮนะครับยูโร
อ่า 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 อืม
2000 เสื้อตัวนี้เขาเขียนว่าเป็นเสื้อ
อืม
match issue ที่ใช้แข่งกับอังกฤษในปี 2000 ด้วยนะครับ
โอ้ อ่า
แล้วก็เบร์นาร์ดเมนดี้ ไม่ค่อยรู้จักนะปี 2000
ก็ยุคเดียวกับเซซาเก้ซีดานอองรี
เอเซเกซีดานนะใช่ตัวนี้ก็เขาบอกว่าเป็น
อ่า
match worn เลย
อืม
เบร์นาร์ดเมนดี้ได้มาแล้วก็นี่ อันนี้ก็โหดอยู่ ดาวอซูเคอร์ปี 1996 อันนั้นก็เป็นทัวร์นาเมนต์
อืม
major tournament แรกของโครเอเชีย
อืม
ถ้าลองซูมดูดีๆข้างในนะครับตรงบนเสื้อมันอ่ะมันจะมี สกรีน โลโก้ของทีมชาติโครเอเชียอยู่
อืม
นี่ก็เป็นแมตช์เป็น match issue ของดาวอซูเคอร์ตัวมาก็เป็นของแฟรงค์เดอบัวนะเป็นทีมชาติเนเธอร์แลนด์ปี 1996 เป็นยูโร 96 เสื้อตัวนี้เขาเขียนว่าเป็น match issue ของแฟรงค์เดอบัวที่ใส่ในนัดเจอกับสวิตเซอร์แลนด์
อืม
เสื้อตัวนี้สวยจำได้ว่าเบิร์กแคมป์ใส่มันเป็นแบบสี fade ๆนะ
ไล่สีไล่สี
ไล่สีส้มไหม อันนี้เก่าไปหน่อยอันนี้เก่าแบบจนนึกไม่ออกเลยก็ปี 88 นะเขาเขียนอยู่เป็นของโฮเซ่อันโตนิโอคามาโชมารู้จักตอนที่เป็นโค้ชแล้ว
ไอเสื้อนี่ยี่ห้ออะไรเลอคอกสปอร์ตทิปป่ะ
เลอคอกเสื้อตาไก่
อ่า
อันนี้อิตาลีอันนี้
อ่า
ชุดเครื่องนอนอิตาลีนะครับ
เออจุดเครื่องนอน
ชุดเครื่องนอนอิตาลียี่ห้ออาซูรี่เลยตัวนี้นะครับ
เพราะว่ายังไม่มีแบรนด์
ใช่ยังไม่มีแบรนด์ไม่มีอะไรตอนนั้นน่าจะ ไม่แน่ใจน่าจะมีอยู่นะแต่ต้องไปดูบนนั้นนะ
อืม
เดาว่าน่าจะตาไก่เหมือนกันยุคนั้นนะ
อืม
แล้วก็มีโรมาเนียในยุคของจอร์จี้ฮาจี้พวกนั้นนี่ก็เป็นยูโร
อืม
96 แล้วก็มียูโกสลาเวียตัวนี้ไม่ได้แข่งในยูโรตัวนี้มันน่าจะเป็นตอนบอลโลก 90 ยูโกสลาเวียพวกเดยันซาวิเซวิชพวกนั้น
อืม
นะครับก่อนจะเริ่มแตกประเทศแล้วนะ แล้วก็ มีฮังการี อันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นแต่สวยนะ
อืม เออสวย
คือ pattern อัมโบรมันสวยอะตอนนั้น pattern อัมโบรมัน
แต่ฮังการีปีนี้ก็เข้านะใช่ไหมไปโบสไลน์
เเข้า มันมีสปอตไซ
เออ
อันนี้อังกฤษ ยุคพวกเลวิลกินใน 1980
โอ้คลาสสิก
เก่ามากนะครับแล้วก็อันนี้น่าสนใจมากแฟนๆ Soccer ก็น่าจะเคยเห็นนี้เป็น Soccer หน้าปกที่เป็นแชมป์ยุโรปแต่ละปีเนาะ มี 88 ซ้ำอยู่ 2 อันนะก็มีตั้งแต่ 80 นะเยอรมัน 84 นะเป็นชองดิกาน่าของฝรั่งเศสแล้วก็มีมาโก้แฟนบาเทนกับรุดกุลิตเนาะ1988 2 เล่มเลย peak มากแล้วก็มา 92 ปีเตอร์ชไมเคิลตอนรูปตอนนัดชิงที่เจอกับทาง
อืม
เยอรมัน นะแล้วก็มาโอลิเวอร์เบียร์โฮป
อ่า
96ฝรั่งเศส กรีซสเปน 2 ปีแล้วก็โปรตุเกส
อืม
อิตาลี
อืม
นะครับแล้วก็เป็นเสื้อทีมชาติอื่นๆและในยุโรปที่แบบหายากนิดนึงอย่างเสื้อเดนมาร์กปีน่าจะปี 97 หรือ
อืม
87 ปี 87 ซึ่งแบบ
อืม
หาไม่ได้หาไม่ได้แล้วนะ
อืม
มันมีเสื้อสกอตแลนด์ของอาร์เธอร์ออบิสันตอนนั้นก็สวยนะ
ฮุมเมล อ่า เออสวย
คือเสื้อสกอตแลนด์อ่ะสวยและลวดหลายปีสวยมาก
ใช่ สีมันตัดกันสวยดี
ใช่แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยากจะให้ดูก็คือเสื้อเบลเยียมตัวนั้นเห็นไหมครับ
อ่า เออ
ชุดนอนสไตล์เบลเยียม
อ๋อ
ก็มีการรีเมคครั้งหนึ่งแล้วเราเคยเห็นลูกากูเคยเห็นเดอบรอยใส่ตัวนี้
อ่าอ่าใช่
นี่ก็ตัวเทพๆแล้วก็อ่ะตัวที่เหลือหายากหน่อยอย่างพวก อัลเบเนียนี่เสื้อปีล่าสุดปี 2024 นี่เนาะแล้วก็มีโปรตุเกส
อ่า อ่า
92 นี่เคยเห็นน่าจะเคยเห็นพวกลุยคอสตาใส่นะเปาโลซูซ่าแล้วก็มี
อ่า อ่า
สโลวาเกียออสเตรียเนี่ย อันนี้ก็เป็นโซน นิทรรศการเนาะก็มีเสื้อของทางฝั่ง เสื้อทีมในไทยลีกทั้งเป็นตั้งแต่สมัยเป็น Provincial League ตั้งแต่
อืม
เก่าๆเลยอะไทยลีกที่ก่อนที่จะรวมลีกกันอีกนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับ โซนนิทรรศการนะครับ